โอเค สวัสดีครับทุกคน ก็พบกับหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะฮะ วันนี้เรามากับ patch ใหม่เนาะ 5.6 ซึ่งถ้าเรามาอย่างนี้ก็แน่นอนนะฮะ เรามาเปิด ตัวของตัวละครใหม่กัน นั่นก็คือ Escoffier นะครับ
刀はお茶と同じく
เล่าให้ฟังก่อน
丁寧に味わってこそ。
ว่า เหตุผลที่ผมอยากเปิดเนี่ย เพราะว่าอย่างนี้ครับ ตัวของอายากะของผมเนี่ย <coughs> เป็นตัว main เนาะ เป็นตัว main ของ Genshin ซึ่งผมอะไปถึง C4 แล้ว ทีนี้เนี่ยผมจะไม่ไปต่อถึง C6 ก็คือเอาไว้แค่นี้แหละ แต่ว่าโดย base แล้วผมก็จะมีตัวของเฉินเหอด้วย พูดง่ายๆว่า ผมเป็นคนเล่น freeze team มาตั้งแต่ต้นก่อนที่มันจะถูก
先がわかるものです。
debuff ไปหนักนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยคิดว่าผมจะเปิดโดยที่มาผมให้ดูก่อน <coughs> ผมจะเปิดทั้งตัวและอาวุธนะครับ ซึ่ง ตัวของประวัติผมเนี่ยให้ดูคร่าวๆ ก็น่าจะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะขึ้น 70แล้วมั้ง50 5 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 70 นะครับ ซึ่งกดทีเดียวก็คือได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของอาวุธเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้วย นี่ ปึ๊บ 20 30 40 50 60 60 นะครับ ก็คือกด 2 กด 20 ได้เลยแน่ๆ
これが旅人さんの普段の暮らしですか。
ทีนี้
またあなたに少し近づけた気がします。
เราไปหาพื้นที่ที่ จะเป็นพื้นที่ที่ Escoffier ของเราอยากจะออกมาหน่อย ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นตรง โรงแรมใช่ไหม แถวที่มีขนมหวานอะ มันคืออันนี้ใช่ไหมโรงแรมเดอะโบ ไป เราไปเปิดตรงนั้นกันนะฮะ ทีนี้เนี่ยของผมอะไม่การันตีนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องมาเสี่ยงกัน ไป โอเค มา 1 2 3 ดีไหม ฮึบฮึบฮึบไปฮะ เนี่ย เห็นไหม มันทองอยู่แล้ว ผมบอกแล้ว หลุดเลทหรือเปล่า โอเค 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 นะ 7 9 และหลุดเลท เยี่ยม <laughs> อ่ะ ไปต่อสิ โอเค 10 นะฮะ 20อ่ะได้อีฟามา ต้องไปอ่ะอันเนี้ย 30 40เอามาให้ มาเร็วหน่อยดิ นี่ผมหลุดเลท ของเกนชินเนี่ย3ครั้งติดกันแล้วนะ50ครับ 60เฮ้ย 70 <laughs> ลึกจัด 71นะครับอันเนี้ย อ่ะ 72 73 74 75 76
科学料理のシェフ、
77 โอเค
カーネル。
78 3 4โอเค อย่างน้อยก็ได้ฮะ อ่ะ อีกสัก10โร ขอเฮ้อะอย่าหลุดนะ ไป มา โอ้โห หลุด เยี่ยม <laughs> ไปต่อครับ โอเค ยังได้เร็ว 4 5มา ก็ยังดีครับ ยังดีที่ได้ครบเนาะ ทีนี้เนี่ย จะเก็บทันไหม อ่ะ โอเค มา เซตตัวก่อน ซึ่ง Escoffier ก็จะอยู่
気晴らしに出かけましょう。
ในทีมแบบนี้นะฮะ โอ้หลุดลึกเลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมไป ปั้นตัวก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาฮะ โอเคครับ ผมก็ จัดการ set up ปั้นตัว Escoffier มาเรียบร้อยแล้วเนาะ ให้ดู stat คร่าวๆก่อนนะฮะ ตัว stat คร่าวๆของ Escoffier ผมก็คือจะเป็นเลเวล 89/90 เนาะ พลังโจมตีอยู่ที่ 2,102 นะครับ ตัวของอาวุธใช้เป็นอาวุธประจำตัวนะฮะ แล้วก็ Artifact ใช้เป็น 4 Golden Troop อ่ะ เดี๋ยวให้ดู stat คร่าวๆนะครับ ก็ยังไม่ได้ดีมากเนาะ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้กลุ่มดาว 0 นะฮะ เพราะว่าหลุดเลท <laughs> แล้วก็ skill เป็น 60 10 นะครับ ส่วนของค่า cri อ่ะ นี่ 65 225 ฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ 153 นะครับ ส่วนทีมที่ผมจะเล่นก็จะเป็น ทีมโคตร buff นะครับ ก็คืออายาโตะ ฟูรินะ เฉินเหอ แล้วก็ Escoffier นะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นกันดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ มา ตัวบอสตัวนี้จะเป็นตัวที่แพ้น้ำแข็งอยู่แล้วนะครับ เป็นบอสใหม่เนาะ
歌え、僕の名のもとに。
โอเค buff ไว้
霊気過信、律令に従え。
ขึ้น ปึ๊บ
食前に甘いものを。目も舌も。
ulti โอเค ดูอีกรอบนะฮะ มา เรามาลองกันอีกรอบเนาะ ก็คือตะกี้ 1 หลอดเคลียร์หมดนะฮะ ปึ๊บ อ่ะ เราปึ๊บ
お披露目だ。
ขึ้น
世界を熱狂の渦に。
โอเค ปึ๊บ
具現せよ、表層よ。
ปึ๊บ ปึ๊บ
最高の一品よ。
ติ
神里流消滅。
อยู่ประมาณ 50,000 นะครับ แต่เราดูที่ Burst Boss แล้วกัน ตัวเนี้ยคือ Burst Boss ทีเดียวตายเนาะ ทีนี้เราลองมาดูทีมที่ไม่มี Escoffier ว่าจะเป็นยังไง โอเค อีกทีมที่อยากลองนะครับ อายากะ ฟูรินะ โมนา แล้วก็ Escoffier นะครับ ซึ่ง ทีมนี้เนี่ยเราก็จะไม่ใช้เฉินเหอเนาะ ซึ่ง เผื่อคนสำหรับคนที่มีโมนานะครับ มาลองดูว่า damage จะเป็นประมาณไหนเนาะ มา ปึ๊บ
失礼。
โอเค
お披露目だ。
ulti ไป
光り輝くがいい。
โอเค
これが運命です。
อันนี้ผมยังไม่ได้ใช้ ตัว Thrilling Tale นะครับ
食前に甘いものを。元のよ。
โอเค
雪を前、取った。
โอเค
それ。
โอเค ก็ยังอัดได้อยู่นะ อย่าลืมนะครับ อายากะผม C4 นะฮะ แล้วก็โมนามี C2 ซึ่ง buff damage เพิ่มเนาะ ประมาณนี้ โอเคครับ เราจะลองทีม เก่าของ อายากะดูเนอะว่าเราสามารถ burst boss ในรอบเดียวได้หรือเปล่า ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอายากะ คาซึฮะ เฉินเหอ แล้วก็โมนานะครับ ไป ซึ่งอายากะผม C4 เนอะ คาซึฮะ C0 ประจำตัว เฉินเหอ C0 ประจำตัว โมนาใช้ Prototype Amber นะครับ ไป ปึ๊บ
風よ、
ปึ๊บ
雲よ、借りな。
ปึ๊บ
霊気過信、
โอเค
律令に従え。運命が水面に映るのです。桜吹雪。
Damage เท่ากัน burst ได้เหมือนกัน แต่อันเนี้ย จะ burst จังหวะ ด้วยความที่ ตะเกียที่เราลองดูอะครับ ulti คือหมดพอดีเนาะในขณะที่ของ Escoffier เนี่ยจะเหลืออยู่นิดนึงถูกไหม ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองอีกทีมหนึ่งนะครับ ซึ่งทีมตะเกียเป็นทีม buff ใช่ไหมก็จะค่อนข้างเล่นยากเพราะไม่มีตัว heal เนาะ อีกทีมหนึ่งก็คือจะเป็นทีมของอายากะ คาซึฮะ เฉินเหอ แล้วก็โคโกมินะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองดูนะว่า เราสามารถ burst รอบเดียวจบได้เหมือนกันไหม
踊りなさい。
はっはっはっ、もみちがお。散らま。
いでよ、天心直送。
หมด ulti พอดี ซึ่งอันเนี้ยครับก็จะเห็นว่าคร่าวๆเลยนะฮะ ก็จะเห็นว่าจำนวน ulti ที่อายากะใช้อ่ะในการที่เราเล่นทีมฟูรินะ Escoffier ด้วยความที่มันเป็นตัว buff เยอะขึ้นอ่ะ มันก็จะทำให้จบ rotation ได้เร็วขึ้น อันเนี้ยผมตีช่วยด้วยนะ ถ้าไม่ได้ตีช่วยก็น่าจะ burst ไม่หมด ซึ่งโมนาผมก็มีการตีช่วยนะครับ นิดๆหน่อยๆเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการ test อายากะกับตัวของ Escoffier แล้วถ้าไม่มีจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค ทีนี้อีกทีมหนึ่งสำหรับตัวของ carry น้ำแข็งอีกหนึ่งตัวตอนนี้ใน Genshin ที่มีนะครับ ก็คือตัว Lossley นะฮะ ที่ตูดของเรานั่นเอง เดี๋ยวผมจะลอง test Escoffier เป็นทีม freeze เนาะซึ่งทีม freeze ที่ผมจะใช้จะเป็น Lossley ฟูรินะ เยลาดแล้วก็ Escoffier นะครับ แต่ว่าอีกทีมหนึ่งของ Lossley ที่ผมจะเล่นก็คือทีมนี้นะครับ เป็นทีม Quick Bloom ก็คือจะเป็นฟูรินะโชกุนไปจู แล้วก็ลอสลี่นะครับ เรามาลองทีมนี้กันก่อนว่าเป็นไงบ้างนะ มา
光り輝くがいい。逃げ道はあります。
ようやくは口に見ます。さあ、くじんかん、少しかい。よっしゃーうらそりゃはっ、それいや、いってらっしゃい。
ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวผมอะเวลาผมเล่น Lossley ผมชอบทีมนี้นะ เพราะว่า ตัวของทีมเนี้ยมันเล่นค่อนข้าง smooth อะฮะ แล้วก็ damage มันมาจากหลายแหล่ง มันมาจากทั้ง Hyper Bloom ของโชกุนที่ทำฟูรินะ ที่ เพิ่ม damage ให้ตัวลอสลี่ตี แล้วก็ไปจู เพิ่ม heal และโล่ให้ด้วยครับ ก็เป็นทีมที่ค่อนข้าง safe ทีนี้เราลองอีกทีมหนึ่งของ ตัว ทีม freeze ของลอสลี่กันนะฮะ มาเดี๋ยวโอเคครับสำหรับอีกทีมนึงที่เราจะลองก็คือลอสลี่ฟูรินะเยหลานแล้วก็ Escoffier นะครับ อันนี้จะเป็นทีม freeze ที่ใช้ Escoffier เป็นตัว ช่วยเพิ่ม damage เพิ่มเข้ามาด้วย ก็คือทั้ง 3 ตัวจะช่วยเพิ่ม damage ให้ลอสลี่นะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกัน พึบพึบพึบมา
お披露目だ。光り輝くがいい。
痛がっちゃいないよ。さあ。
終わりね。
เยหลานใส่เป็นไอ้นี่นะ
目も舌も満足させてあげる。
少しいいかい。さあ、さあ、どりゃ。
โอเค เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ ดูค่อนข้าง smooth แล้วก็เล่นง่ายเนาะ ก็คือพูดง่ายๆเลย มัน แรงขึ้นนั่นแหละ แต่ว่า damage หลักมันจะมาจากลอสลี่เป็นหลักนะครับ เยหลานเป็นตัวช่วยเล็กน้อย ตัวเนี้ยผมว่า น่าจะเป็นตัวที่ move ที่เล่นมันๆเหมือนกัน เป็นทีมที่น่าจะเล่นสนุกอยู่นะครับ โอเคสำหรับ ตัวของ Escoffier นะครับ สรุปสำหรับผมใครที่ควรเปิดเนี่ย ก็ควรจะเป็นคนที่คิดว่าจะเล่นทีม freeze และมีตัว damage น้ำแข็งอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นอายากะหรือลอสลี่ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ส่วนตัวทีมอายากะผมว่าเป็นทีมที่ buff ขึ้นดีมาก แต่ลอสลี่เนี่ย ก็ buff ทีม freeze ดี แต่ด้วยความที่ลอสลี่มันจะเป็นทรงที่เล่นได้หลายทีมเนาะ Hyperbloom ก็เล่นได้อะไรแบบนี้ผมคิดว่าไม่แตกต่างเท่าไหร่ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับผมที่ผมรู้สึกก็คือว่า Escoffier ควรเล่นกับฟูรินะ นะครับ เพราะว่ามันจะได้ buff 2ทาง เพราะตัว Escoffier มัน heal ได้ด้วยเนาะอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Escoffier เนี่ยผมคิดว่าเปิดแค่ตัว C0 ก็พอเนาะไม่ต้องเปิดประจำตัว เพราะว่าตัวประจำตัวมันจะเพิ่ม damage ส่วนตัว แต่ว่า ไม่จำเป็น ผมคิดว่าใช้ Deathmatch ก็ได้ หรือว่า จะใช้เป็นในส่วนของ Favonius ก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน นะครับ
食材に調味料がちゃんと染み込んでいるかどうかは
สำหรับผมเนี่ยที่ผมเปิดเพราะว่าผม
多くの料理の要よ。
อวยธาตุน้ำแข็ง
だから
แค่นั้น
料理人の包丁さばきは正確でないといけないの。
ครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
外科手術レベルの正確さが望ましいけれど、
แล้วถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยณที่นี้แล้วสามารถติชมกันได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
とにかく練習を重ねておいて損はないわ。
แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ